สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะเป็น เรื่องของคุณวีณาศิลาสุวรรณนะครับ เศรษฐีนี ของจังหวัดสมุทรสาครที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า ทางคุณวีณาเนี่ยเป็นแบบเป็นเศรษฐีนีนะครับ ใจดีอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็มีสามี แล้วก็มีการแบบเอ่อรับรับเหมือนกับ เด็กรับใช้เลยนะครับ ชื่อคุณชื่อคุณหนู ก็คืออยู่ด้วยกันมาแบบตั้งแต่แบบเด็กๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เนี้ยก็ก็คืออ่าดูแลกันมา แล้วก็ อ่าคุณวีณาแกก็มีสามี ซึ่งสามีก็เสียชีวิตนะครับ แล้วก็คุณหนูก็ เลี้ยงดูกันมาจนโตเลยนะครับ แล้วก็คุณหนูก็แต่งงานกับมีแต่งงานมีสามีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีลูก แล้วคราวเนี้ยเอ่อก็ดูแลกันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ จนแบบอ้าวแล้วก็จะมีการแบบทำเรื่องให้แบบ ให้คุณวีณาเนี่ยรับลูกของคุณหนูกับสามีเนี่ยเป็นลูกบุญธรรม แต่ปรากฏว่าโดนคัดค้านนะครับ เพราะเหมือนกับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าเหมือนคุณสภาพใช้คำว่าเอ่อ สภาพทางร่างกายด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่พร้อมที่จะกลายเป็นแบบเอ่อเป็นแบบ รับภาระดูแบบมีบุตรบุญธรรมได้ประมาณนั้นนะครับ ก็เลยด้วยความที่เด็กยังเล็กด้วย แล้วก็คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นว่า ให้คุณหนูเนี่ยกลายเป็นบุตรบุญธรรมแทน ซึ่งก็โอเคมีการไปทำเรื่องที่ ที่เขตอะไรจนแบบเรียบร้อยเสร็จหมดนะครับ แล้วคราวนี้พอคุณวีณาเสียชีวิตเนี่ยมันก็มีประเด็นขึ้นมาว่าทางญาติคุณวีณาเนี่ยก็จะมีพี่น้องหกคนนะครับ มีเสียชีวิตไปบ้างแล้ว แล้วก็คราวนี้มันจะเป็นเจนเจนลูกก็คืออ่ะเจนคุณวีณาเป็นพี่น้องใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแบบอ่ะพ่อแม่เสียหมดแล้ว ก็ต่อต่อมาทายาทลำดับต่อมาก็จะเป็นพี่น้อง แล้วก็พี่น้องที่เหลือก็จะอยู่ประมาณเหลือประมาณสามคนนะครับ แต่คนที่ออกมาเดินเรื่องก็คือจะเป็นรุ่นลูก ก็คือจะเป็นรุ่นรุ่นรุ่นลูกของฝั่งพี่น้องของคุณวีณานะครับ ที่ออกมา ร้องเรียนก็คือเหมือนกับประมาณว่า เอ่อทางคุณหนูกับสามีน่ะกลายเป็นผู้จัดการมรดก แล้วก็มีการโอนทรัพย์สินไปประมาณนั้นนะครับ ก็เลยมีการแบบ ร้องเรียน เพราะว่าทางนั้นมันเป็นแบบใช้คำว่าทางนั้นเป็นญาติทางสายเลือดอะไรเงี้ย ซึ่งทางคุณหนูกับสามีไม่เกี่ยวนะครับนั่นก็อันนั้นคือมาร้องเรียนแล้วก็มันมีการ ไปการจนแบบเป็นเรื่องโด่งดังขึ้นมาว่าแบบเหมือนมีคนรับใช้แบบว่า โกงสมบัติจนได้เป็นผู้ จัดการมรดกอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นข่าวดังขึ้นมา แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นคือ อ่ามันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมาก็คือคุณธัญรสนะครับ คุณธัญรสเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เขตที่อยู่ในเขตสมุทรสาคร แล้วก็เป็นมันมีเรื่องขึ้นมาเพราะว่าเหมือนกับแฟนของคุณธัญรสเนี่ยโอเคเห็นข่าวนี้ว่าเอ้ยมันเกิดเรื่องในเขตสมุทรสาครที่คุณธัญรสอะทำงานในตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบเอกสารด้านนี้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยไปบอก แล้วปรากฏว่าคุณธัญรสก็ไป ค้นหาเอกสาร ปรากฏว่าเจอเอกสารจริง เป็นชื่อแกจริง แต่ไม่ใช่ลายเซ็นแกนะครับ แล้วก็มันจะมีพยานในนั้นด้วยอะไรเงี้ย ซึ่ง กลายเป็นว่ามันไม่เป็นเอกสารจริงแล้วคราวนี้ก็เลยมีการไปแจ้งความเพื่อแบบก็ต้องแบบโปรเทคตัวเองว่าปกป้องตัวเองนะครับว่าแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยปรากฏว่าพอไปแจ้งความปุ๊บกลายเป็นว่าโดนเพื่อนร่วมงานดักคุยหน้าห้องน้ำว่าอ้าวทำไมมีอะไรไม่คุยกันมีอะไรแบบอยู่ดีๆไปแจ้งความทำไมไม่ปรึกษากันก่อน แล้วก็เรื่องพอ step ถัดมามันเลยกลายว่ามันมีการผมว่าทุกหน่วยงานทุกบริษัทมันจะมีการประเมินประจำปีนะครับเพราะแบบเออผลงานปีนี้เป็นยังไงปรากฏคุณธัญรสเนี่ยโดนประเมินไม่ผ่านงานนะเลยกลายเป็นคนตกงานมันก็เลยแบบ ข่าวมันก็เลยยิ่งดังว่าแบบเกิดความไม่ยุติธรรมในแบบ ในหน่วยงานรัฐอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็มีคลิปเสียงระหว่างที่แกแกคุยกับหัวหน้าแกด้วยนะครับอันนี้เรื่องมันก็เริ่มแบบบานปลายไปแล้วก็เลยเป็นที่มาของ การออกรายการโหนกระแสวันนี้นะครับก็จะมีทางญาติที่เป็น รุ่นลูกของทางฝั่งบ้านศิลาสุวรรณนะครับแล้วก็คุณธัญรสกับคุณกับแฟนมาออกรายการก็อ่ะก็เล่าตามที่ผมสรุปไปประมาณนั้นนะครับแล้วคราวนี้ ที่พีคกว่านั้นคือ ทางสามีของคุณคุณหนูเนี่ย เอ่อทางรายการติดต่อไปแกก็โฟนอินก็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 โทรเข้ามานะครับมันก็เลยแบบ ถ้าเราฟังเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นมันก็จะเหมือนกับอ่าโอเคเราฟังแบบว่าเหรียญด้านเดียวว่าทางฝั่งคุณหนูก็สามีแบบเหมือนจะพยายามจะยึดทรัพย์อะไรประมาณนั้นแต่พอโฟนอินเข้ามาก็แบบเขาก็ไม่ได้กลัวนะครับเพราะก็โทรก็คือโทรเข้ามาแล้วมันก็มีแบบเหตุผลในมุมมองที่แบบ อีกมุมหนึ่งก็คือหมายความว่าทาง ทางฝ่าย ญาติก็จะมองว่าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็บอกว่ามีทรัพย์สมบัติประมาณห้าร้อยล้านแล้วเดี๋ยวจะแบบ เอ่อทำไมโอนไปชื่อไปหมดนู่นนี่อะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ทางฝั่งของสามีของคุณหนูอะ ที่แกโฟนอินเข้ามาแกก็บอกว่าเนี่ย คุณหนูอะดูแลคุณวีนามาตั้งนานดูแลมาโอ้โหตั้งแต่ ตั้งแต่เด็กยันโตยันแบบมีลูกอะไรเงี้ย พวกญาติๆอะไม่เห็นจะมาเยี่ยมกันเลยตอนเขาป่วยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะคุณคุณหนูกับสามีไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยไปเฝ้าอะไรเงี้ยก็คือทั้งคู่ก็ทำมาตลอด ที่ที่ตอนดูแล ไม่มาสนใจแต่พอเสียไปอ่ะจะมาเอามรดกนี่คือมุมมองของเรานะครับแล้วก็ส่วนเรื่องประเด็นที่ว่า เอ่อทางคุณธัญรสมีเล่าว่าเนี่ยทางโดนทาง สามีของของ คุณหนูเนี่ยข่มขู่ทาง เอส เอ็ม เอส ซึ่งมีการ S โชว์ เอส เอ็ม เอส ในรายการนะครับเพื่อบอกว่าเอ่อ ติดทางนู้นติดต่อมาเท่าไหร่เดี๋ยวให้สองเท่าเลยแล้วมันจะมีลงท้ายว่าแบบเป็นยังไงล่ะโดนออกจากงานแล้วก็คืออันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับก็คือเหมือนครับแล้วก็มีการเช็คเบอร์ว่าโอเคเป็นเบอร์ของทาง สามี สามีของคุณหนูจริงๆคุณสามีคุณหนูก็อธิบายว่าไอ้ประโยคทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับ ตั้งใจโดนล่อซื้อเหมือนกับพูดเพื่อให้มีมีการอาจจะมีการแบบตัดมาแค่ช่วงนี้แต่ มันจะมีบริบทก่อนหน้านี้เพื่อจะให้พูดไปในทำนองนี้อะไรประมาณนั้นแล้วเหมือนกับว่า ทางทางสามีคุณหนูว่าขอพบกับทางคุณธัญรสกับสามีแต่ก็เหมือนกับ ไม่ยอมพบทาง คุณทางสามีคุณธัญรสก็บอกว่าอ้าวก็เล่นมาแบบข่มขู่แล้วใครมันจะไปอยากคบไอ้ใครใครมันอยากใครมันอยากไปอยากจะไปอยากเจอด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็มันจะมีมุมว่า ทางคุณคุณหนูกับคุณสามีเนี่ยก็ไปยื่นเรื่องตามระเบียบของ ตรงตามข้อข้อแม้ทุกอย่างมีการพาพยานไปห้าคนไปตั้งแต่กี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าเจ้าหน้าที่อ่ะที่ไปปลอมลายเซ็นอ่ะ ก็คือเหมือนกับไปทำกันเองเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าปรากฏว่าเขาต้องมาเป็นคนผิดว่าเหมือนกับ เอ่อยัดเงินเจ้าหน้าที่หรือเปล่าทุกอย่างกลายเป็นแบบโมฆะอะไรเงี้ยประมาณนั้นมันก็ไม่ใช่ความผิดเขาแล้วก็มีแบบว่า บอกว่าไอ้เรื่องปลอมลายเซ็นน่ะทางคุณธัญรส ก็ทำทำมาตั้งหลายเคสแล้วอะไรเงี้ย ทางนู้นก็สวนว่าอ่ะแล้วมีหลักฐานหรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือหมายว่า ต่างฝ่ายต่างก็มีแบบข้อมูลกันของแต่ละฝ่ายทาง ทางสามีคุณคุณหนูอ่ะแกก็มองว่าทางคุณธัญรสกับสามีเนี่ย ก็ใช้คำว่า เพราะว่าไปติดต่อทางฝ่ายญาติแล้วเหมือนกับไปร่วมมือกับทางฝ่ายญาติหรือเปล่าก็เลยแบบมาลุมโจมตีทางฝั่งเขาอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ทางฝั่งญาติของคุณวีนาเนี่ย ก็จะบอกว่า เอ้าก็อ่าที่บอกที่ไม่ไปเยี่ยมอ่ะเพราะว่าทาง ทางคุณหนูอ่ะกับสามีเลี้ยงบางแก้วไว้เต็มบ้านเลยใครมันจะเข้าบ้านได้ ทางสามีคุณหนูแกก็สวนกลับแล้วก็มีเปิดคลิปในรายการว่าอ้าวแหมตอน ที่ตอนป่วยยังไม่มาเยี่ยมบอกว่ามีบางแก้วแต่เนี่ยเขาก็เปิดคลิปให้ดูนะครับว่าเนี่ยพอคุณวีนาเสียปุ๊บโอ้โห เดินเข้ามาดูของในบ้านเดินสำรวจแบบว่าในบ้านมีอะไรบ้างแล้วก็มีการเปิดคลิปจริงๆว่าเดินสำรวจทั่วบ้านทีอย่างเงี้ยทำไมทำได้อะไรประมาณนั้นก็เลยแบบ สวนกันไปสวนกันมาแล้วแบบเถียงกันแบบโอ้โห วันนี้สงสารพี่หนุ่มปวดหัวมากพี่หนุ่มพี่หนุ่มดุมากนะวันนี้เพราะว่าเหมือนกับแต่ละคนแย่งกันพูดไม่หยุดอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับมันจะจบไม่ลงอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับพี่หนุ่มก็เลยตัดบทจบที่ว่า ไม่งั้นมันก็คือไม่จบเพราะว่าต่างคนต่างแบบ มีมุมของตัวเองก็เลยบอกว่าไปคุยกันนอกรอบเถอะวันนี้เป็นรายการที่ไม่มีข้อสรุปนะครับว่าใครผิดใครถูกอะไรเงี้ยก็แบบแล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจแล้วกันนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่า <coughs> ก็บอกให้วันนี้ทนายสายหยุดมาในรายการนะครับก็บอกว่าถ้าทนายสายหยุดว่างก็ไปแบบเอ่อไปเป็นตัวกลางให้หน่อยอะไรเงี้ยอ๋อเพราะมันมีช็อตที่เหมือนกับว่า ทางฝั่งญาติเนี่ยมั่นใจว่า มีสมบัติประมาณห้าร้อยล้านนะครับแต่ทาง คุณทนายสายหยุดแกก็ถามแทนว่าแบบตกลงรู้หรือเปล่าว่าคุณวีนามีสมบัติอะไรบ้างซึ่งทางนู้นก็แจ้งได้แค่ว่าเหมือนมีที่ดินแน่ๆกับแต่เงินสดไม่รู้อะไรเงี้ยประมาณนั้นก็เหมือนกับว่า ข้อมูลมันก็แบบไม่ได้แน่นมากแต่คิดไปเองว่ามีการบริจาคสองร้อยล้านสองร้อยล้านคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดังนั้น เงินจริงๆมันต้องมีเท่าไหร่อะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการอนุมานไปว่ามันจะมีนะครับก็เหมือนเป็นการจบรายการที่แบบจบไม่ลงเท่าไหร่อะไรเงี้ยจบแบบคาคาใจแต่ก็แบบก็ได้มุมมองในแต่ละแง่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันว่า เอ่อเรื่องนี้จะจบยังไงนะครับเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ